สวัสดีค่ะ มาช้อปปิ้งแอปพลิเคชัน Droprich แล้วมาดูการถอนเงินกันนะคะ ลูกค้าจะมาช็อปแล้วกำไรเด้งเข้าแนวบัญชีตรงนี้นะคะ สามารถเข้ามารับเซตทดลองได้เลย และตรงนี้เราสามารถส่งรายละเอียดส่งลิงก์ให้ลูกค้าได้นะคะ จิ้มไปที่สินค้าแชร์แล้วก็ส่งไปได้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนนะคะ จะเป็นแบบคัดลอกก็ได้ หรือแชร์ไปในช่องทางอื่นก็ได้นะคะ ให้ลูกค้าเข้ามาช้อปปิ้งเองนะคะ แล้วก็แชร์นี่ค่ะ แล้วก็มาดูซิว่า เงินจะเข้าในช่องทางไหนตรงบัญชีนะคะ ตรงมีหมายโค้ดมี cash คือกระเป๋าเงินตัวนี้นะคะ จะสามารถสร้างรายได้ได้ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ รายได้ที่ได้ แล้วก็ลูกค้ามาช้อปปิ้งกินสินค้าเองก็จะมีคำว่าลูกค้ามาช้อปปิ้งนะคะ แล้วเราจะถอนก็จิ้มไปตรงนี้ถอน ตรงนี้นะคะ list point ที่สามารถถอนได้ จำนวนนะคะ5 4 7 8แล้วก็ยอดเงินนะคะหักค่าธรรมเนียมหักหน้าที่จ่าย 3% นะคะ แล้วก็ถอน list point เงินที่จะได้รับ 5,004 บาท 76 สตางค์กดจิ้มถอนเลยค่ะ นี่เลยนะ เดี๋ยวจะเข้าบัญชีไทยพาณิชย์เลขนี้นะ แล้วก็จะรับ OTP ยอดเงินจะเข้ามา 5004.76 นะ จิ้มถอนไปเลยตรงนี้นะคะถอน list point รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวรอรับ OTP มาแล้วนะคะ 6 4 5 5 3 1 ถัดไป ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ยืนยัน รอสักครู่นะคะอนุญาตนะคะ นี่คือ เงินจะเข้ามาในบัญชีนี้นะคะ เลขที่ในการทำการสั่งซื้อ แล้วก็ เวลาที่ถูกจ่าย list point นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เราจะแชร์ ไปนะคะแชร์ไว้ บันทึกเอาไว้ได้นะคะแชร์ไปไว้ที่ LINE นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดู ว่าเงินเข้าในบัญชีหรือยัง กับสูตรหน้าหลักนะคะ แล้วก็จะมาดูซิว่า เงินเข้าหรือยังนะคะมันก็จะมีข้อความ ของธนาคารเข้ามานะคะทุกคน ว่าเงินเข้าแล้วหรือยัง แค่นี้นะ ดูซิ นี่ไงคะเงินเข้ามาแล้วถอนแบบเรียลไทม์5นี่เลยนะคะ รายได้ที่เข้ามาวันนี้นะคะ ยอดเงินเข้ามาที่บัญชีตอนนี้เรียบร้อยแล้วเย้